สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ 16 กุมภาพันธ์กันเลยดีกว่า ก็ปรากฏว่าศึกแย่งจ่าฝูงฮะจบลงด้วยอาร์เซนอลแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป 1-3 เกมนี้นะฮะซิตี้ได้ 3 ประตูจากเควินเดอบรอยน์ แจ็คกรีลิช แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากจุดโทษของบุกโยซากา แต่ก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ครับขึ้นมานำไปจ่าฝูงฮะที่ 51 คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลเลย แต่ว่าประตูได้เสียซิตี้ดีกว่าอาร์เซนอลนั่นเอง และไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ตอนนี้ซัดไปแล้ว 26 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ วันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ฮะเกมที่ 23 แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจออาร์เซนอล เบรนท์ฟอร์ดพบพาเลซไบรตันเจอกับฟูลแลม เชลซีเปิดบ้านเจอเซาแธมป์ตัน เอเวอร์ตันเจอลีด ฟอเรสต์พบแมนซิตี้ วูฟเจอบอร์นมัธแล้วก็นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์มีแมนยูครับจะเล่นกับเลสเตอร์ แล้วก็สเปอร์เจอเวสต์แฮม